สวัสดีครับ ปัจจุบันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ร้านอาหารไทยในประเทศญี่ปุ่นนะครับนี่ครับ นี่ร้านอาหารไทยในประเทศญี่ปุ่น ที่บอกว่าร้านอาหารไทยในประเทศญี่ปุ่น ขายดีนะฮะคนที่เป็นคนไทยและเปิดร้านอาหารไทยในญี่ปุ่น บอกว่าขายดีนะครับ แต่ว่านะฮะจะต้องมีข้อแม้อย่างหนึ่งคือ ต้องมีข้อจุดเด่นที่ไม่เหมือนคนอื่น นี่คืออาหารไทยนะเซ็ต กะเพราเซ็ตใช่ไหมครับผมมีตั้งหลายอย่างมีทาปิโอกะนะก็คือสาคูแล้วก็ข้าว แล้วก็ยำวุ้นเส้นแล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย
ต้มยำกุ้ง
ฮะ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งนะครับผม อยากจะบอกว่านะครับ การที่จะอยู่รอดได้ ชนะคู่แข่ง ในร้าน ญี่ปุ่นได้ <laughs> ในวิธีช่างภาพของเรานะฮะ การที่จะชนะ คู่แข่งได้นะครับ ต้องทำยังไงนะครับ ก็คืออยากจะตอบมาง่าย ๆเลยนะครับ ต้องมีจุดเด่นนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นร้านอาหารไทยเฉยๆแล้วดีนะฮะอยากจะตอบว่านี่เขาเขียนว่า นะฮะ เขาเขียนว่า อยากจะบอกว่านี่ ใช้เต้าหู้แทนข้าว เพราะอะไรครับ ในร้านนี่สังเกตดูนะมีสาวๆเพียบเลยนะฮะการที่จะทำให้ร้านขายได้ดีก็คือ มีการพัฒนาขึ้นมา สร้างความแตกต่างไม่เหมือนคนอื่น โดยการนะฮะใช้เต้าหู้แทนข้าว นะฮะก็ทำให้สาวๆมากินแล้วไม่อ้วนนะฮะ เป็นการพัฒนารุ่นใหม่นะครับ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะครับ นั่นแหละคือวิธีการพัฒนาสร้างความแตกต่าง และเพิ่มยอดขายครับ ไม่ใช่ว่าขายเฉพาะร้านอาหารไทยแล้วชนะคู่ต่อสู้นะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องมีความแตกต่างแล้วก็พัฒนาครับพอเวลาทานข้าวของผมมาแล้วนะฮะนี่คืออะไร อีสานเซ็ตนะฮะตั้งชื่อว่าอีสานเซ็ตก็คือ ไก่ ย่าง แล้วก็ ส้มตำแล้วก็ ปอเปี๊ยะสด แล้วก็ข้าวเหนียว นั่นเองครับ โอเค ขออนุญาตทานข้าวก่อนครับ บ๊ายบาย สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ